クリクリ。
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้เจริญผู้มากด้วยปัญญา วันนี้ก็มาอยู่กับรายการแรงค์เรื่อยเปื่อยกันใน อี พี ที่สี่กันแล้วนะครับ วันนี้ก็มาพร้อมกับ deck Dragoon กับใครที่ <laughs> ยังไม่เคยสัมผัสกับความชิบหายของ Dragoon นะครับ ก็จะได้มาเห็นใน อี พี นี้นะครับ โอ้ my god ก็มี Black Magician สามตัวครับใน deck นี้แล้วก็มี Red Eye Black Dragon มี Black Magician Girl ครับ แล้วก็มี Magician Rod แล้วก็ Dimension Conjurer ครับ อันนี้ช่วย search การ์ดเวทเปลี่ยนตัวเผ่าจอมเวทในมือได้เนาะ แล้วก็มี Magic Kuriboh ครับ โอ้ my god น่ารักมากเลย แล้วก็มี Magician Soul ครับ ตามด้วย Illusion of Chaos ครับ เอามา search ใบอื่น แล้วก็มี Magicalization ครับ มี Call by the Grave มี The Eye of Timaeus แล้วก็ Red Eye Insight ตามด้วย Red Eye Fusion ครับ ของโคตรระยำ แล้วก็มี Forbidden Droplet แล้วก็มี Magical Dimension พร้อมกับ Secret of Dark Magic ยังไม่พอครับ แล้วก็ตามด้วย Soul Servant Dark Magic Circle Magician Salvation แล้วก็มี Eternal Soul ครับ หลังจากนั้นก็จะเป็น Link Monster ต่างๆ นานาครับ มี A-Bond เป็น Exceed ครับ แล้วก็มีการ์ดทุกใบครับที่มี Black Magician อยู่ในเทค เราก็เอามาไว้นะครับ เผื่อว่าจะใช้เอฟเฟกต์ของ Eye Timaeus เรียกมันออกมา ถ้าพร้อมแล้วก็ไปไปดู replay กันเลย
จัดมาดิ
เรามาอยู่กันในเกมที่หนึ่งกันแล้วนะครับ เกมนี้ก็เจอกับ deck Gold Pride ครับ เป็น deck ในฝั่งของ ที ซี จี เนาะตอนนี้ใน โอ ซี จี ยังไม่มา Gold Pride นี่ก็เขาจะเล่นผสมกับ deck อะไรวะ เล่นกับพังครับ Gold Pride อีกฝ่ายก็จ่าย life point กันอย่างเมามันครับเพื่อที่จะรำ combo อะไรสักอย่างหนึ่ง การ์ดอีกฝ่ายแต่ละใบก็ art สวยๆทั้งนั้นนะโอ้เรียกออกมาครับเป็น Chariot Carry ครับแล้วก็โชว์การ์ดหนึ่งใบในมือ What มันคืออะไร แล้วก็ไม่เคยเจอ deck นี้ครับ แล้วก็รอเข้ารำต่อไปครับ set board ได้มอนมาสี่ตัวครับ เอา Exceed หายไปไหนแล้วพี่ What แล้วเขาก็ใช้เอฟเฟกต์การ์ดเวทมนต์ครับ ทีนี้ก็เข้าสู่ turn ของเรา โอ้ my god ในมือนี่คือมี Red Eye Insight ครับ แล้วก็ <laughs> เปิดด้วย Red Eye Insight เกมนี้ก็เรียกออกมาเป็น Dragoon ครับ ด้วยเอฟเฟกต์ของ Red Eye Fusion เพียงแค่การ์ดเวทมนต์โง่ๆหนึ่งใบครับ เราก็เรียก monster สุดโกงออกมาได้แล้ว คิดดูนะครับ สมัยก่อนที่มันมีเวอร์เต้อนาคอนดาแล้วก็ <laughs> เราสามารถใช้มอนอะไรก็ได้มาเรียก Dragoon มันจะชิบหายแค่ไหน ตามด้วยใช้เอฟเฟกต์ Dragoon เป็น chain ที่หนึ่งครับ เอฟเฟกต์ก็คือยิงการ์ดหนึ่งใบในสนามอีกฝ่าย อีกฝ่ายก็ไม่รอช้าครับ เปิด chain ที่สองครับด้วยลีโอน แล้วก็เราก็ใช้เอฟเฟกต์ของ Red Eye Dark Dragoon อีกรอบหนึ่ง แล้วอีกฝ่ายก็ chain สวนครับด้วย Gold Pride Roller Baller ตอนนี้คือ เราก็ไม่รู้ครับว่าอีกฝ่ายจะใช้เอฟเฟกต์อะไร แต่เราก็จะ negate ไว้ก่อนครับ เปิดด้วย Droplet แล้วทีนี้อีกฝ่ายก็เสีย life point ไป หกร้อย ครับ เพื่อที่จะใช้เอฟเฟกต์ของยูกิโยครับ oh my god เรียกออกมาครับจังหวะนี้เป็นอะไรวะ เป็น Amazing Dragon พลัง สามพัน หน่อๆครับ แล้วเอฟเฟกต์ของ เอฟเฟกต์ของ Dragoon ก็เพิ่งจะ resolve ครับ แล้วก็ยิง life point อีกฝ่ายไป สามพัน ครับจังหวะนี้ครับ โอ้โห ทีนี้ก็เข้าสู่ Battle Phase ครับตีโดยตรงด้วย Dragoon จบแล้วครับเกมที่หนึ่ง เกมอาจจะเปลี่ยนเล็กน้อยนะครับ เพียงแค่ลงมอนตัวเดียว เราก็ชนะอีกฝ่ายได้ นี่แหละครับ ความชิบหายของ Dragoon หลังจากเกมที่หนึ่งจบไปก็ต้องมีเกมที่สองครับ อันนี้เป็นแมตช์ duel นะครับใน rank ของ yugioh omega อีกฝ่ายก็เรียกออกมาครับเป็นกัปตันแครี่ครับ พลัง เก้าร้อยหน่อๆแล้วก็เอฟเฟกต์อะไรไม่รู้ครับ What ถ้าหากว่า life point เราต่ำกว่าอีกฝ่าย เราสามารถ special การ์ดใบนี้ออกมาจากมือได้ โอเค เข้าสู่ turn ของเราครับก็เปิดด้วย Illusion of Chaos ครับทำการ search การ์ดหนึ่งใบที่ติดชื่อ Magician ในเทคเนาะ แล้วเราก็ใช้เอฟเฟกต์ของ Magician Soul ครับ special Black Magician ออกมา ถามว่าทำไมไม่ใช้ Dragoon เหรอพี่ เพราะว่าเราต้องการที่จะเรียก Dragoon ออกมาด้วย Eye of Timaeus ครับ แต่อีกฝ่ายเขาก็ไม่ยอมครับ มีเอฟเฟกต์อะไรสักอย่างครับ เปิดมาเป็น Start Your Engine ครับ ชิบหายแล้วกู มอนเราก็ถูกทำลายไปครับ เราก็เลยไม่มีทางเลือกครับที่จะต้องเรียกออกมาเป็น Dimension Conjurer เนาะ ทีนี้ก็เข้าสู่ turn ของอีกฝ่ายครับ ไม่รู้ว่าเขาจะต้มยำทำแกงอะไรกับเราครับ เราก็รอเขารำกันต่อไป เรียกออกมาเป็นอะไรสักอย่างครับ พลัง สามพัน ครับ แต่เท่มากครับทีมนี้ อีกฝ่ายก็โชว์ Ghost Orc ในมือ ไม่รู้ว่าโชว์ไปทำไม What แล้วก็ใช้เอฟเฟกต์เวทสนามครับ แล้วก็เรียกลีโอนออกมา ยังไงต่อครับพี่เรียกออกมาเป็น Chariot Carry ครับ เอฟเฟกต์อะไรไม่รู้ อีกฝ่ายก็กะเอาเราตายกันเลยทีเดียว <laughs> แม่ สงสัยจะแค้นเกมก่อน เกมเมื่อกี้คือมันพลิกง่ายจริงนะเว้ยเราลงแค่ Dragoon เราก็ชนะแล้ว เออสามพันห้าตีมาครับ ไม่รู้ว่าทำไมเราถึงไม่ใช้เอฟเฟกต์ของมาจิคูริโบก็ไม่รู้ แล้วอีกฝ่ายก็ตีมาครับด้วย Jam Dragon Drive แล้วก็เอา Black Magician มาป้องกันครับ ทีนี้ก็รับ damage กันไป เพื่อ ลดไป หนึ่งพันเก้าร้อย แล้วก็ลดไป สองพันสามร้อย ตอนนี้ life point เราก็เหลืออยู่ สามร้อย ครับจังหวะนี้ครับ โอ้โห what ทีนี้ก็รอเข้า turn เราครับ เกมอาจจะเปลี่ยนเล็กน้อยนะพี่ life point สามร้อยหน่อๆครับมาดูครับว่าเราจะพลิกเกมกันยังไง โอเลโนทัน เราก็เปิดด้วย Illusion of Chaos ครับ ทำการ search การ์ดหนึ่งใบขึ้นมือแล้วก็เอาการ์ดหนึ่งใบกลับเข้าไปใน deck ครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็ใช้งานเป็น Red Eye Fusion อัญเชิญเป็น Dragoon เจ้าเก่าเจ้าเดิมออกมาครับ อีกฝ่ายก็ไม่รอช้าครับจ่าย life point ไปครับ เพื่อที่จะเรียกอะไรออกมาก็ไม่รู้ เรียกออกมาเป็นยูกิโย Amazing Dragon ครับพลัง สามพันหน่อๆนี่เฮียไม่เข็ดเหรอครับ <laughs> เราก็เปิดด้วย Red Eye Dragoon ครับทำการยิงมอนหนึ่งตัวในสนามไป แล้ว life point อีกฝ่ายก็จะลดลงไป ยังไงต่อครับพี่ เอ้ามันจบแล้วเหรอ ใช้เอฟเฟกต์ยิงครับ จบแล้วครับกับเกมที่สองของเรา เราก็ชนะแมตช์นี้ไปด้วยคะแนนสองต่อศูนย์นะครับ เพียงแค่เราเรียก Dragoon ออกมา เกมอาจจะเปลี่ยนเล็กน้อยนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ อี พี ต่อไปครับ สาธุครับสาธุ ขอให้ทุกวันเป็นวันพระใหญ่ สวัสดีครับ ในเวลาที่วิดีโอเราไม่ถึงแปดนาที มันก็ถึงเวลาที่เราจะต้องมากิน airtime ไปด้วยกันครับ โอ้ my god ก็จะเป็นการเปิดแพ็กท้ายคลิปนะครับ ให้วิดีโอมันถึงแปดนาทีเนาะ มาครับ เรามารีวิวกันในสไตล์ของคนรวยกันดีกว่า ตอนนี้ก็มี Legacy อยู่สามแพ็กครับ บางทีก็ระอายใจเหลือเกินที่แม่งไปตอบเม้นคนดูว่า เฮ้ย เดี๋ยวผมดองเพชรไว้ครับ คุณอยากดู deck อะไร เดี๋ยวผมดองเพชรไว้รอครับ สภาพที่เห็นก็คือ <laughs> เหลืออยู่เก้าเพชร มาครับ เรามารีวิวสามแพ็กแบบสไตล์คนรวยกันเลยดีกว่า จัดมาดิสามแพ็ก เออ มีแสงเหลืองๆครับ น่าจะมีความหวังนิดหนึ่งเนาะ โอเช เปิดขึ้นมาครับสองใบ ได้เป็นอะไร ได้เป็นวัดตัวอะไรวะเนี่ย ใบนี้ก็เป็น เป็นมังกรครับ มังกร มังกรเกาะ แล้วก็มีอะไรสักอย่างครับ เป็นอุปกรณ์การช่าง มาที่แพ็กต่อไปครับ เราจะได้บูไอหรือเปล่า โอเช ไม่มีเชี่ยอะไรเลยครับ <laughs> แล้วก็แพ็กสุดท้ายครับ ไม่น่าจะได้ เอส อาร์ โอ้ มาว่ะ ได้เป็น จักรพรรดิลมครับ ไรซ่าเดอะสตรอมโมนา